ลมพัดหวิว ลอดช่องหน้าต่างไม้เก่าแก่ กลิ่นดินโชยเข้ามายามค่ำคืน ผมนั่งอยู่หน้าโต๊ะทำงาน แสงตะเกียงสลัวส่องกระทบตำราไสยศาสตร์โบราณที่เปิดค้างไว้ เรื่องหุ่นพยนต์มันคืออะไรกันแน่ คืนนั้นผมฝันร้าย ฝันว่ามีเงาดำทะมึน รูปร่างคล้ายคน ยืนจ้องมองผมจากมุมห้อง ดวงตาแดงก่ำเหมือนเปลวไฟ ผมสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว นาฬิกาบอกเวลาตีสาม เช้าวันต่อมา ผมเดินทางไปวัดแห่งหนึ่งในป่าลึก ได้พบกับหลวงตาที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่ามีวิชาอาคมแก่กล้า ผมเล่าความฝันให้ท่านฟัง หลวงตานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วเบาว่า โยมกำลังถูกสะกดรอยตาม ท่านเล่าว่าหุ่นพยนต์ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า มันมีอยู่จริง เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องหรือทำร้ายขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้สร้าง คืนนั้นเองผมได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากหลังบ้าน เสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังลากขูดพื้นดิน ผมค่อยๆแง้มหน้าต่างออกไปดู ภาพที่เห็นทำให้ขนลุกซู่ มีร่างดำทะมึนคล้ายในฝันยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มันหันมาทางผม ดวงตาแดงก่ำคู่นั้นจ้องเขม็ง ผมรีบปิดหน้าต่างลงกลอนอย่างแรง หลวงตาเคยบอกวิธีป้องกันตัวให้ผม ท่านให้ผ้ายันและน้ำมนต์ ผมรวบรวมสติ สวดมนต์ภาวนา พรมน้ำมนต์ไปทั่วบ้าน แสงจันทร์สาดส่องลงมา ผมมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง ร่างดำทะมึนนั้นหายไปแล้ว แต่ความรู้สึกเย็นเยียบยังคงเกาะกุมหัวใจผม หุ่นพยนต์มันยังคงอยู่แถวนี้ และผมรู้ว่ามันจะกลับมาอีก